สิบ อันดับพระลึกลับไม่รู้ที่แต่มีราคาชุดที่สอง หนึ่ง พระผงพิมพ์ขี่นกวัดบางด้วนจังหวัดสมุทรปราการปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สอง เหรียญหล่อหลวงพ่อเริ่มวัดต้นสนจังหวัดชลบุรีปี สองพันห้าร้อยหก สาม พระเม็ดบัวหลวงปู่อ่อยวัดไซกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ พระแม่โพธิ์ศพสมเด็จพุทธาจารย์หนุ่มวัดอนงกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ห้า พระผงกุศหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ หก พระชัยวัดสามเหลี่ยมกรมหลวงชินวรศิวัฒน์วัดราชบพิตรกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เจ็ด เหรียญพระพุทธเจ้าเหนือพรหมหลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แปด เหรียญหล่อพระคันธารราชสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์กรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เก้า พระผงรุ่นฟ้าผ่าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สิบ เหรียญปกโพหลวงปู่ใจวัดเสด็จจังหวัดสมุทรสงครามปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ